ไปใส่สติกเกอร์สวยๆให้กับวิดีโอของเรากันค่ะ ไปดูวิธีทำง่ายๆกันเลยค่ะ ลุย ไปเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำโดยการนำภาพนิ่งเข้ามานะคะ เราก็ไปที่ภาพนิ่งที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพของเราที่ต้องการจะทำเป็นวิดีโอค่ะ กดเพิ่มเข้าไป นี่ค่ะ ลองเพลย์ดูนะคะ ภาพนิ่งของเรามันก็จะมาเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวให้เรา อันนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าแต่ละภาพเนี่ยมันจะยาวไป พี่ก็อยากได้แค่นี้ พี่ก็จิ้มตรงที่ตัววิดีโอ แล้วพี่ก็จะไปใช้เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ที่มุมด้านซ้ายจะเป็นตัวแยกนะคะ ตัดแยก แล้วก็อันไหนที่เรารู้สึกมันยาวเกินไป พี่ก็จะลบมันออกนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกภาพเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่น่าดู ว่าเราทำไปทุกภาพแล้ว ลองเพลย์ดูค่ะ เนี่ยประมาณนี้มันจะดูไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมีการสอนให้ใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารักลงไปในวิดีโอของเรานะคะ ให้เราไปกดตัวสติกเกอร์ค่ะ นี่ CapCut จะมีวิดีโอฟรุ้งฟริ้งนะคะ น่ารักน่ารักมากเลยอะค่ะ อ่า ลองดู นี่อยากได้อันไหนนะ สมมุติว่าพี่อยากได้กดหัวใจอันนี้เนี่ย เราสามารถเลื่อนแล้วก็ขยายด้วยสองนิ้วนะคะ อ่า ขยับขึ้นขยับลงเลื่อนไปเลื่อนมา ถ้าขยายกว้างก็ขยับนิ้วกว้าง นี่ โอเค ใส่ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ อยากได้อันไหนอีกไหม ถ้าอยากได้อันไหนอีกก็เลือกอีกได้นะคะ ไปกดที่สติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งการที่เราใส่สติกเกอร์ลงไปในรูปภาพนะคะ มันจะทำให้รูปภาพของเราเนี่ย ค่าการมองเห็นมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะแตกต่างจากรูปภาพของคนอื่นนะคะ เบื้องต้นการที่เราเอามาทำวิดีโอเนี่ย มันก็เป็นการนำเสนอที่แตกต่างจากคนอื่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ สติกเกอร์ลงไปอีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม โอเค ลองกดเล่นดูค่ะ นี่ โอเค แล้วถ้าอยากได้เพิ่มตรงไหนอีกก็กดเพิ่มเข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ เลื่อนไปในวิดีโอที่เราต้องการตำแหน่งไหน เราอยากใส่สติกเกอร์ตัวไหนยังไง ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักเยอะแยะมากเลยอะค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามพี่ก้อยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ